เขาบอกที่นี่แปลก กูเสียวโทรศัพท์มึงตกน้ำอ่ะ
เส้น เออนั่นแหละเสียวเหมือนกันนะโทรศัพท์อยู่ไหนระวังตกน้ำ
ไหน
ตอนนั้นไปกินที่แสมสารกะที่ไปด้วยกันอ่ะที่ยื่นลงมาในทะเลจำได้ที่ไอ้ต้องที่ไอ้ปุ๊กไอ้เอ๋ไง
ร้านคุณต่อยใกล้ๆร้านปีชา
ไม่อยู่ริมทะเลนะ
อยู
ไม่เอาแล้วพี่เดี๋ยวจะเอาโค้กเอาน้ำเปล่าแล้ว
่บ้านอำเภอ ใกล้ๆร้านสีนวล
เอาน้ำหรืออะไร
น้ำเปล่า
เชี่ยเดี๋ยวก็หล่น ชั่ววันและคืนเช่นนี้ กลิ่นดอกไม้รันจวนยัง วนยวนยีสุดที่จะพันรนา